ข้างนอกปิดไว้ก่อนนะ
ยัดช่องไหนดี ยัดช่องนู้นไหม นะครับ ทีมงานโกบอยนำเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวถอยยัดกันเลย ระวังรถถอยนะครับรถถอย ครับ อาจารย์ถอยเข้านี่เลย เข้าช่องนี้ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับทีมงานโกบอยครับ มาน้อยแต่ 100% นะครับ ทุกทีมร่วมกันได้หมดนะครับ เจ้า NPR ตัวแรง โอ้ พออาจารย์พอ ยกเลย นะครับเข้าเรียงเลยครับ เอาจานเบาลงน้ำหน่อย ของสายไฟ นะครับเจ้าเน้นน้อยครับ เป็นแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ เข้าจอดด้านในครับ จันพีลูกชาวไร่ เดี๋ยวแจ็คครับ แจ็คซ้ายเอกซ้าย เดี๋ยว แจ็ค แจ็คเดินหน้าเบียดซ้ายไปอีก หนูเดินหน้าแล้วเข้าซ้ายลอยนู้นเลย มันจะได้เคลียร์ปาดไปง่ายๆพี่ เอาฝั่งนี้ใช่ไหม เอาเดี๋ยวดูเอาน้องเข้าซ้ายแล้วน้องเข้าซ้ายแล้วได้ นะครับ อีก โอ้ ยกนะครับตอนนี้ แจ็คระวังสายไฟนะแจ็ค ระวังสายไฟ ครับฝั่งนี้ครับ ดูครับเพื่อนๆไม่รู้จะถ่ายมุมไหนดีนะครับ ได้ทุกมุมนะครับ มุมนู้นมุมนี้ ป๋าถอยนี่เลยเนี่ย ลอยนี่เลย นี่ครับล็อกกี้อินดี้ครับ ดูไปด้วยกันครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับการทำบุญ น่าจะเป็นบุญกฐินนะครับตามหมายกำหนดการ ที่โกบอยได้ ถ่ายให้ดูเบื้องต้นนะครับ โอ้เล่นโดนแล้วพี่ ยะ เนี่ยนอนแท้
<laughs> ฝากกดติดตาม YouTube ด้วยครับ
ครับผม
ครับผมรถบรรทุก KR
รถบรรทุกเฮฮาโอเค
เป็นภาษาไทยครับผม
ของผมช่องโกบอย100เรื่องเดี๋ยวติ๊กเกอร์มาให้พี่
อ๋อโอเคครับผม
ครับ
ผมหมดแล้ว
ได้ไม่เป็นไรแค่เข้าไปดูกันในทีมงานสายอาชีพเดียวกันครับได้หมด มิตรภาพดีๆมีบนท้องถนนและทั่วประเทศไทยนะครับ แรงดีจริงๆฟอร์ด ครับดูบรรยากาศไปด้วยกันครับเพื่อนๆนะครับสำหรับการร่วมทำบุญด้วยกัน ทุกคนทุกทีมงานมาด้วยใจหมดครับ ก็มิตรภาพดีๆอย่างที่โกบอยเคยแจ้งนะครับ มีได้ทั่วไปนะครับ สำหรับทุกสายทุกอาชีพนะครับ พื้นที่อาจจะคับแคบนะครับสำหรับทางเข้าแต่น้ำใจคนไทยไม่เคยแคบนะครับไม่เคยน้อย มีเต็มล้นเปี่ยมทุกที่นะครับ ดูฟอร์ดเจ้าตัวแรงนะครับ ตัดยอด200หายนะครับ แรงจัด ก็ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ คันไหนที่เทแล้วก็จอดนะครับหาที่จอดกันเว้นระยะห่างนะครับเพื่อให้ทำการขยับเข้าออกได้ง่ายและสะดวกขึ้น นะครับบรรยากาศยามเช้าจากบ่อดินนะครับถึงตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงเศษครับเพื่อนๆก็จะมีแดดเริ่ม ร้อนๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่115ตัวแรงครับ แต่ที่หน้างานค่อนข้างเทสบายนะครับเนื่องจากเป็นพื้นดินที่แข็งนะครับก็ไม่มีปัญหา ชอบใจตรงไหนเทได้เลยครับ เยอะแยะมากมายครับหลายๆทีมงานนะครับอยู่ไปด้วยกัน การทำบุญไม่เน้นนะครับเพื่อนๆมีน้อยมีมาก
ถ่ายพี่ชายผมด้วยนี่
ใครนะ
พี่ชาย
ใครวะ
เนี่ย115
โอ้โหไม่มีน้ำไปบอยเอาน้ำมากินหน่อยในรถอ่ะ
เป็นพี่ชาย บอย เอาน้ำให้ลูกพี่กินหน่อย น้ำมากินหน่อย
แรงจัดอะสุดยอดแล้วชอบใจฟอร์ด 6,600 แรงเกิน เบาลูกพี่เบา
มันไม่กล้าขับแรงขนาดนี้เลย
อันนี้จากอูยินตานนะครับสวยๆสวยงามครับ เจ้าฟูโซ่ครับ นะครับผม รถกาวผมหายไปแล้ว ยางรั่ว รถกาวผมยางรั่วเงียบเลยไปปะยางหน้า
ไว้คันนั้นนะครับ
โอ้โห อุตส่าห์กำลังมาดีเลยแม่ ได้อีก เป็นที่เทสบายอย่างนี้ เจ๋วๆเลย เอา ไปก่อนกินน้ำก่อน
ปวดเที่ยวไปหาที่เที่ยวกัน เกอร์
ในรถ
สติ๊กเกอร์ให้พี่ก็หน่อย
อยู่ในรถ
เนี่ย โอ้ถ่ายแต่สาวๆอะเนาะ
นี่แหละแนวชั้นอย่างนี้แหละแนวชั้นเลย
อะไรเราติ๊กเกอร์มาให้พี่ ถ่ายยังไงเนี่ย นู่นครับกำลังถ่ายอยู่ครับ <laughs> ถ่ายเหลว
พากไปด้วย
โอ้โหไม่รู้จะพากไงผมพากไปแค่ว่าเจ้าของกล้องกำลังไปถ่ายเหลวอยู่
เลยครับงานกฐินของแท้ครับเพื่อนๆของแท้ต้องมีต้นกฐินปักหลังกระบะนะครับนี่ครับ ของแท้ทั้งงานน่าจะมีอยู่2คันนะครับทีมงานเดียวกันนะครับ
เอาปลูกที่วัดให้วัดด้วย
เลยครับคู่แฝดเลยครับสีเดียวกันครับทีมงานเดียวกันนะครับ
ดีอย่างนี้ไม่น่าเลย
เจ้าฟูโซ่ครับ ต่อลูกอินสวยงามครับ สำหรับสีหวานๆนะครับ ก็ มีหลากหลายสไตล์นะครับดูสไตล์ใครชอบสไตล์ไหน ถ้าอีกรอบนึงน่าจะเต็มพอดีอีกชุดหนึ่งอ่ะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ไม่รอไปประมาณ2ไร่กว่ากับ3ไร่อ่ะ
เขาไปไกลไม่ได้นะไปไกลแล้วสัญญาณหลุดไปด้วย
ครับ ก็ เลี้ยงเข้าจอนะครับก็ใกล้หมดแล้วนะครับ สำหรับการร่วมแรงร่วมใจนะครับการทำบุญด้วยกัน
ชอบเลยอ่ะ
จัดไป
เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะ
อันที่อยากได้รุ่นนี้ นี่ครับทีมงานผู้ใหญ่อเนกครับ ก็มีหลายคันอยู่
กระบะเกษตร
ครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆสำหรับ รถดัม ที่มาเทดินนะครับก็น่าจะ ปิดท้ายกันด้วยเจ้าคันนี้แหละครับน่าจะ หมดเรียบร้อยดี ก็ยังไม่เต็มนะครับ ยังขาดอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ อ๋อเหลือ2คันครับ ข้างในนี่มีของกินใช่ไหม ได้เสีย ตัดยอดสองรอบหายเลย จับชิบหาย ไปครับเพื่อนๆตอนนี้ก็น่าจะเทดินเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวโกบอยพาเข้าไป ด้านในครับไปดูในวัดว่ามีอะไรบ้าง ครับบรรยากาศของกินครับหาของกินครับตอนนี้ นี่ครับสลิม ขอสลิมถ้วยหนึ่งครับ เอาครับผม สลิมอร่อยอร่อยลองครับต้องของหวานแล้วครับ
งั้นเธอจะอดไง จะจองไว้ก่อน เหลือสองถ้วยสุดท้ายพอดีไงเลยเอาถ้วยรองสุดท้ายไว้อ่ะ อ้าวเดี๋ยวก็จะบอกแหมจองถ้วยสุดท้ายก็พอดีแฟนหลอก หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้าวของอัศวินนะคะ เชิญค่ะ ทุกวันจ้า
ครับขนมหวานขอบคุณเจ้าของร้านของกินมากมายครับเพื่อนๆในงาน ไม่อดครับของกินเยอะมาก นะครับ อยู่ที่ว่าใครอยากกินอะไรเนี่ยครับบรรยากาศร้านค้า โรงทานนะครับ มีทุกอย่างครับ ของหวานของหวานนะของหวาน ครับจันทีกำลังสวาปามอยู่ครับ
ทีตัวเองไม่หายอย่างเงี้ย
กินคนเดียวล่อไป 3-4 ถ้วยมันกินไปทางไหนแล้ววะเฮ้ย
เดี๋ยวเฮียเราเป็นหม้อนะเฮีย
ของหวานผมถนัดของหวาน ครับของกินเยอะๆเลยครับเพื่อนๆภายในงานภายในวัดนะครับ ก็เนี่ยครับร่วมแรงร่วมใจงานบุญนะครับทุกอย่าง เอาพนม คุยโทรศัพท์อีก แหม่ คนนักธุรกิจพันล้าน ไปยังเอาไป
ถ่ายอะไร
ก็เนี่ย ถ่ายไปลงนะ เดี๋ยวไปถ่ายแต่รถดิถ่ายหาของกินมั่ง เยอะแยะ นี่ของหวานเพื่อนๆ มีกัญชาไหม ของหวานเยอะ หากัญชาในวัดบาปปะเนี่ย ไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระ ขึ้นไปไหว้ ผมไม่ดู เผื่อเรากลับก่อน
เราร้อน ว่องมองหม้อเลยกินอะไรเนี่ย
จานแจ็คลอยว่า
เดี๋ยวไปกินลูกชิ้นทอดอีกรอบ
เดินกินทั้งวัน
ไปไหว้พระกันดีกว่า กินเร็วๆเว้ยเนี่ยรออยู่คนเดียวแล้วกินอะไรขนาดเนี้ย
ผมจะมาผมอิ่ม
หมดแล้วเนี่ยเดินกินทุกร้านแล้วจานพีอ่ะไม่ไหวนะแบบเนี้ย ให้ไหนบอกเอาถุงพลาสติกมาอยู่ไหนไหนดูเว้ยเอาถุงพลาสติกมาใส่กับข้าวอะไรเนี่ย
โอ้ยใส่ถุงยางให้เดียว
ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปไหว้พระด้านบนนะครับเราเข้าถึงวัดแล้วก็ ไหว้พระนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปไหว้พระ ครับพาไปไหว้พระครับเพื่อนๆไปด้วยกันไปดูว่าด้านในมีอะไร เดี๋ยววันนี้โกบอยพาทัวร์ มาถึงวัดก็ต้องเข้าไหว้พระแหละครับ เนาะ นี่ครับ บรรยากาศภายใน อันนี้เขาเรียกอะไรอะฮะ
เย็นนี้เข้ามาเลยไหมล่ะ
อ๋อ อะไรลิกธาตุใช่ไหม เนี่ยมาแล้วเราก็ต้องได้ไหว้พาเพื่อนๆดูบรรยากาศภายในครับสวยงาม นะครับ มาแล้วเราก็ต้องทำการสักการะสถานที่นะครับ นะครับทีมงานกูบอย เป็นรุ่นเล่นดิน รวมกันหมดครับจันพีหายไปไหนวะ พาน้องๆไหว้พระก่อนครับ อธิษฐานขอพร ไอพรเป่าคอไม่เอานะเอาพรดีๆ ครับก็มี หลวงพ่อโสธรนะครับ สิ่งที่นับถือประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวครูบอยขออนุญาตไหว้พระสักครู่ครับเพื่อนๆ จันทีไม่มาไหว้
ไปเดินหาของกิน
เรียบร้อยครับเพื่อนๆดูบรรยากาศภายในครับสวยงามครับ ไม่วุ่นวายแออัดจนเกินไปนะครับสำหรับงานบุญกฐินปีนี้ สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมวัดบึงตาจันนะครับเพื่อนๆนะครับอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยงามครับ ยอดปลายเจดีย์ นะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศภายในงานอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวโกบอยก็ต้อง เดินทางกลับไปทำงานเหมือนกันไปครับไปดูในงาน นะครับ ต่อร้านลูกชิ้นครับเพื่อนๆทอดไม่ทันนะครับขายดีจัดร้านนี้ เดี๋ยวยืนรอเลย นี่ครับทอดกันใหม่ๆเลยครับ นี่ครับสำหรับน้ำใจร่วมงานบุญด้วยกันนะครับหลายๆร้านค้านะครับหลายๆทีมงานทั้งรถดิน นะครับรถไถแล้วก็ ทีมงานลงทานนะครับทุกที่ ร่วมด้วยช่วยกันทุกแรงใจนะครับสำหรับมิตรภาพคนไทย หูร้านเยอะมาก
แต่ก็ไม่ไกลนะเฮียว่าไกลไหม
ไม่ไกลหรอกเฮียวิ่งทุกวัน ครับบรรยากาศหลังกินอิ่มแล้วครับ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวก็จะหนีแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะไม่ได้อยู่ร่วมถวายกฐินกับทางเจ้าภาพ นะครับก็เราก็มีภารกิจต่อ เดี๋ยวก็ไปเก็บภาพบรรยากาศ รถด้านนอกตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศในงานให้เพื่อนๆ ดูกันก่อนครับนะครับ ก็เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศที่รถแล้วเดี๋ยวโกบอยก็ต้องเดินทางกลับเลย นะครับ ปิดกล้องก่อนครับ เก็บภาพบรรยากาศก่อนกลับครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับทุกทีมงานนะครับ ทุกคน หวังว่าโกบอยคงเก็บภาพให้หมดทุกท่านนะครับคงไม่มีใครตกหล่นนะครับก็ดูบรรยากาศก่อนกลับ โกบอยคงไม่ได้ร่วมถวายกฐินกับทางเจ้าภาพนะครับนี่ครับบรรยากาศรถดำนะครับ สายบุญทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆมิตรภาพทุกท่านนะครับ ก็ทุกคนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับ สำหรับการร่วมบุญครั้งนี้นะครับ ว้าวมันเขกนะ
เช้าเช้าตามคันไหนมาตามคันนั้นแหละกลับ แวะแกงยาวก่อน
<laughs>
ผมเอารถเล็กมาจอดไว้นี่ไง โอ้วิ่งกัน31เลยยาวเลย ตอน31นี่
ไป
แวะร้านพี่โก้อะ
ครับบรรยากาศสวยๆครับเพื่อนๆ
ร้านแกงยาวอ่ะ
ก็เดี๋ยวกบอยก็ต้องเดินทางกลับไปทำงานก่อนนะครับเนื่องจากหนีงานมาทุกวันเจ้านายด่าจนจะไม่ให้ทำงานแล้ว
จะแวะเหมือนกัน
ไปโอเคนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
มีอะไรส่งข่าวมาครับ
ครับ โอเคครับยินดี
มีอะไรส่งข่าวมา
มิตรภาพดีๆนะครับ นะครับ บอยก็ต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้างานฝั่งด้านพี่ๆ10 ล้ออีกหนึ่งเที่ยวนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้านรถเทรลเลอร์นะครับ ขอบคุณมิตรภาพดีๆอย่างที่โกบอยแจ้งนะครับ จะให้เอ่ยทั้งหมดอาจจะไม่รู้จักกันทั้งหมดนะครับ เอาที่โกบอยพอจะนำเสนอได้เป็นกระบอกเสียงได้นะครับ นี่ครับสำหรับงานบุญนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางคณะเจ้าภาพ นะครับ สำหรับเฮีย นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกทีมงานนะครับ ตอนนี้โกบอยก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกันได้ที่ช่องโกบอย100เรื่องครับผมนี่ครับ ขอบคุณเฮียเจ้าของนะครับ ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเฮียครับผม ไว้มีโอกาสหน้าเราอาจจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันอีก ครับผม ครับ ขอบคุณทุกคนครับผม